รักกัน
อ้
อ่า
ยิ่งเล่นยิ่งได้กอดกัน
า โอ้
ยิ่งฮาหัวเราะอะไรเงี้ยหัวเราะจนเหนื่อยเงี้ย
ย
<laughs>
<laughs> เออประมาณนั้นอ่ะขำอะไรเงี้ยใช่ไหมอืม
เออ
มันก็
ไม่ได้ไม่ได้ไปไปแบบโอ้โหจะต้องไปอดทนต้องไปแบบไปแบกหินอะไรอย่างนี้เนาะที่เราเจอมานะคะไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะคะบอกได้เลยว่าพอจบงานนี้
เอาก็สุเจนเคยไปแบกหินมาเหรอ
เคยเคยเคยเขาเล่ามาแต่ว่าเคยไปอยู่ว่ามันต้องไปโอ้โหไปมุดเอาหน้าคือต้องไปมุดโคลนอะไรเอาหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคานไปอะไรเงี้ยเคยไปพวก
อ๋อ อ๋อ
ด่านอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ๋อของเราเน้นสวย
เน้นสวย
อืมเน้นสวยดูสิ
เน้นกิน
เน้นหัวเราะโอ้แต่บอกว่า
อ่าแต่เสื้อผ้าถ้าเกิดว่าคือเราเลี้ยงอาหารห้ามื้อนะคะ
อืม
โอ้ยห้ามื้อ
ถ้าเกิด ห้ามื้อนี่คือแบบทุกมื้อคือไม่อั้น
อาหารห้ามื้อ
คือขอเตือนนิดนึงเสื้อผ้าอย่าเอาไปมันไปพอดีตัวมากนักนะคะเอาไป
อ่า
ที่มันจะแบบ
ข้อ
รองรับการขยายของพุงเรานิดนึงอะไร
อื ม
ข้อควร
เงี้ย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ระวังข้อควรระวังนะคะงานนี้
ใช่
เออแล้วก็
ประมาณนั้น
ต้องเตรียมนะคะเตรียมยาระบายไปด้วย <laughs> เดี๋ยว
อีโน เตรียมอีโนเพราะว่าอย่างโค้ชสุเจินปกติเขาจะทำ ไอ เอฟ ใช่ไหมคะแล้วก็เคยพาโค้ชสุเจินไป inspect มาแล้ว
อ่า
ซึ่ง
กินได้นิดเดียวเลยเนาะตอนนั้น
อืมใช่ซึ่งโค้ชสุเจินปกติกะว่าจะไปดูไปเป็นเพื่อนเฉยๆไปดูเฉยๆเราก็พาไปกินมื้อมื้อเย็น
กินจนเหนื่อยเลยค่ะ
มื้อเย็น
อืม
มื้อเย็นก็โอ้ ทำไงกินหมดก็กินไม่หมด
อืม
ใช่ไหม
ไม่หมด
อ่า
ไม่มีหมด
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วพอคุยกันสักพักหนึ่งสี่ทุ่ม
พี่วิเชียรสวัสดีค่ะ
นี่ไง
เราก็จะมีมื้อดึกอีกมื้อหนึ่ง
ดูซิดูซิ
แป๊บเดียวละสี่ทุ่มแล้ว
อืม
ดูซิ
มีมื้อดึกอ่ะ
ใช่เพราะเขา
งานนี้กินจน
โอ้
รู้ว่า
ร้องขอชีวิตอ่ะ
คือคืออย่างเราเรารู้ว่าสมาชิกไม่นอน
เพราะว่า
กินหกโมงละ
มา
เย็นมาเราก็จะมีกิจกรรมกลุ่มของตัวเองบางกลุ่มก็จะไปสวดมนต์
อ่า
บางกลุ่มก็จะไปเล่นไพ่
เออ
บางกลุ่มก็บรรยายแผนหรืออะไรอันนั้นคือแล้วแต่หลังสี่
ดูซิดูซิดูซิ
อืม
ทุ่มเราปล่อยละปล่อยฟรีสไตล์ละ
อืมอืม หลังสี่ทุ่มเป็น
เออ
แต่ว่าทุกคนต้องมาทานก่อนละกันเพราะว่ากว่าจะได้นอนเนี่ยมันก็น่าจะดึกนะคะเราก็เข้าใจ
เวลาของเรา
ละเอียดอ่อนก็เลยมีมื้อดึกให้อีกมื้อหนึ่ง
อืมสุด
ดูสิ
มื้อสี่ทุ่มถึงห้า
ยอด อันนี้
ดูแค่ฟัง
ทุ่ม
คือ
นะ
ประมาณเนี้ย
อันนี้คือบอสแบบว่ารังสรรค์ให้
โอ้ยแค่
อ่า
เรานะคะ
ฟังก็ฟินแล้วค่
ใช่ คือคือเอา
เออ
ะ
เอาเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน
อืม
ชอบ
เพราะว่าถ้าเราไปสัมมนาเราจะแทบจะไม่นอนใช่ไหมถ้าไม่นอนงั้นก็ต้องหิวแล้วไม่ต้องเสียเวลา จัดให้อีกหนึ่งมื้อ
อ่า
ไอ้
เท่ากับ
อืม
ยา
เป็นห้ามื้อนั่นแหละ
โอ้ยประเทศไทย
กินกันไปเลยอ่าแล้วก็
ฉันไปมานี่สิบบริษัท
เดินกินเลย <laughs> เดินกินเลย
สิบบริษัทยังไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
เดินกินเลยแบบ
อาหารสามมื้อนี่ก็โอ้โห
ไม่ต้องซีเรียส
อ่า
ถล่มได้เลยอ่ะ
โอ
ไม่ต้อง
้
ไม่ต้องกลัว
ยั้งอ่ะ
ถ้าใครไม่ไปนี่พลาดแน่เลย
ว่ามาไม่ทันแล้วมันจะหมดนะเพราะมันเติมมาเรื่อยๆ
มันเติมเรื่อยๆเขา
มันออกจากเตาด้วย
ใช่เขายืนทำแบบจริงจังมากอ่ะ
อืม
คือเน้นทั้งอาหาร เน้นทั้งที่พัก
คุณต้องค่อยๆกินนะ
แต่บอกก่อนใช่ แต่ที่พักเนี่ยนะคะ คือเราเน้นความเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
จะไม่เน้นไปฮันนีมูนนะคะฉะนั้น
อืม
ห้องเนี่ยจะเป็นแบบมีสี่พักได้สี่คน เป็นเตียงหกฟุตสองอัน
อืมสวัสดีค่ะ
ค่ะ จริงๆน่าจะพักได้ห้าคนถ้าบางคน
อืม
ใช่
อยากอยู่ห้าคน เพราะว่าเดินไปอีกนิดนึง
อืม
มันก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกกับห้องนอนแยกส่วน
ทุกห้องเท่ากันหมดเลยใช่ไหม
อ่าใช่ แล้วก็จะมี daybed ที่เป็นโซฟานอนอีกหนึ่งที่อะไรเงี้ยแต่ให้นั่งคุยกันอะไรกันไปปรึกษา
อืม อืม อืม
meeting กันได้เนาะโอ
งานการ meeting ได้อะไรเงี้ย
้
ก็คือเป็นเป็นเหมือนห้องศูนย์ห้องชุดแบบเนี้ยค่ะ
ดูซิดูซิ เออ พอจบจากงานปุ๊บแล้วกลางคืนมาก็มี
อืม
meeting กันอีกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มแต่ละห้องนี้โอ้โห
อืมใช่
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเก็บ
ร้องรำทำเพลงเดี๋ยวโค้ชวิเชียรเนี่ยต้องนำสวดมนต์
โอ้ยบอส บอสใส่รายละเอียดทุกอย่าง
เพราะว่าที่นู่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
โอ้โ
หลังสี่ทุ่ม
โอ
ห
หลัง้จากที่เราทานมื้อดึกแล้ว
มันสวยมากบอกเลย
เราเรา ทุกตรงนั้นมีหมดเลย
อื
ตื่นเต้นมาก
ม
มีพระพุทธรูปมีพระพุทธเจ้า
อ่า
มีเจ้าแม่กวนอิม มี
มีครบ
มีครบทุกอย่างเลยอ่ะ
ภาคอ่ะอืม
เทพรวมเทพ
ถูกใช่
ใช่
แล้วมีลานกว้างๆ
รอห้า
ให้
มีลานกว้างๆที่
นั่งสมาธิ
อืม
แบบจะนั่งใช่ค่ะ
ได้
พระพรหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะบอเนาะมีหมดเลยอ่ะ
ใช่มีหมดเลย
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้นหมดเลยอ่ะ
อื
ถึงบอกว่า
มรวมเลย
สองวันเนี่ย คือเราจัดสองวันหนึ่งคืนนี่คือ
คุ้มมากๆเลย
เราใช้เวลาเต็ม คือคนเราอ่ะบางทีไปแบบ กรี๊ดกราดฮึกเหิมอะไรเงี้ย
อืม
พออารมณ์ชั่ววูบหายไป
อ
ความตื่นืเต้น
ม
หายละ
อืม
แต่การสะกดจิตอ่ะ มันก็จะเหมือนอารมณ์คล้ายๆนั่งนั่งวิปัสสนาหรือนั่งอะไรเงี้ยแหละแต่นั่งวิปัสสนาก็คือการ
อืม
มามาได้
ภาวนา
อ
นะมาฟังบอสได้นะ
จริงไหม
ืม
แต่การสะกดจิตตัว
นี่
นั่งนั่ง
เองการโปรแกรมจิตตัวเองเนี่ย
นี่มาจากหัวหินกันสิบกว่าคน
อ่านั่งนั่งนั่งฟังบอสได้นะ
มาจากหัวหินสิบกว่าคน
มันจะทำโดยอัตโนมัติ
อ่าบอสก็พูดไปด้วย
ทำทุกวัน
อืม
นั่ง
ทำทุกวัน
อืม
ฝึกให้เราทำทุกวัน แล้วเราจะเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนโดย
นั่งได้
ไม่
ค่อยๆเปลี่ยน
ค่ะมานั่ง
รู้ตัว
เลยอ่ะ
อัตโนมัติเลย
ใช่ใช่ เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง
อื
ซึ่ง
ม
ไม่ใช่ว่าออกมาจากคอร์สแล้วจบกัน
อ่า
ไอ้ที่ไปร้อง แหกอะไรนะแบบแหกปากกรีดกราดกรีด
อืม อืม
เต้นแรงเต้น
กราดเต้น
ไปเต้น
กา
แรงเต้นกาอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยสิ่งที่เราจะได้กลับมาเนี่ยคือการ
ไปอะไรอย่างงี้อืม
เอามาใช้งานได้ด้วย
ปฏิบัติใช่
ดูสิ
อืม
แต่อยู่ที่บุคคลด้วยนะ
ที่นี่นะเป็นอะไรที่อบอุ่นมากเลยดูสิ
ถ้าบุคคลเอามาปฏิบัติ ทุกคนก็จะเปลี่ยน
สอนตั้งแต่
อืม
ใช่ไหมคะ
การที่แบบว่า
เป็นช่วง
การ
โปรแกรมจิตตัวเอง
นาที ทองนาทีทอง
นะคะที่ท่านประธานจะสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าถ้าทุกคนอยู่ใกล้ชิดเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วพวกเราจะมีแนวทางการปฏิบัติตน
อืม
ประมาณเนี้ย จะเห็นว่าประธานน่ะทำไมประธานเราไม่เคยเห็นประธานท้อแท้ ไม่เคยเห็นประธานแบบ
อืม
เฟล หรือคิดลบหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะคนเราการฝึกฝึกจิตตัวเอง ให้เข้มแข็งแข็งแกร่ง อะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อืม
แล้ววันนั้นน่ะ ประธานจะสอนให้ทุกคนฝึกโปรแกรมจิตตัวเองสะกดจิตตัวเอง
อืม ไม่ต้องให้ใครมาสะกดจิตอืม
โอ้ยเรามันแบบ ซี อี โอ แล้วอะผู้นำแบบซี
อืม
อี โอ ละ
อืม
ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก แต่ถ้าไปแค่เต้นแรงเต้นการสนุกสนานเฉยๆก็ไม่ได้อะไรกลับมานะ
อืม
แต่ถ้าเราเอากลับมาฝึก เราจะได้ เราจะปรับเราจะจะเปลี่ยน แล้วเมื่อเราเปลี่ยนรอบข้างเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนหมดเลย สังเกตดูว่า สังเกตดูนะว่า เขาก็จะเริ่มซึมซับ แต่เราต้องเป็นต้นแบบ
อืม
เราต้องเป็นแม่เหล็ก คือเราต้องฝึกที่จะเป็นแม่เหล็กและ เพื่อให้คนรอบข้างเป็นเหมือนเรา เราอยากเป็นแบบไหนเราก็ต้องเป็นแบบนั้น นะคะ อยากได้แบบไหนมา คือเราเป็นแบบไหนมันจะดูดแบบนั้นมา ฉะนั้น
อยู่ใกล้ได้เห็นเป็น
เราต้องปรับตัวเองก่อน
อืม
ค่ะ
ไม่ผิดเลย
เก็บเก็บดอกพิกุลยัง
เก็บแล้ว
ร่วง
<laughs>
เดี๋ยวก็ร่วง
ไม่รอดไม่รอด
เออเอานี่
อืม
ปกติจะไม่ได้
ปกติบอสจะไม่ค่อยพูดนะ
บอสไม่ได้พูดนะ
พูด
คะ
บอสผู้หญิงจะไม่พูดนะ
โชคดีมากๆเลยพวกเราโชคดีมากๆเลยถ้าใครได้ฟังดูซิเนี่ย
แต่ถ้าพูดแล้วก็คือดอกพิกุลนะคะบอสเป็นอย่างนั้น
จะไม่ค่อยพูด
ดอกพิกุลจะไม่ค่อยร่วงนะคะ
ได้เพียบเลย
แต่
อ่าได้เพียบเลยใช่ไหม
แต่ทั้งหมดจะจะบอกว่ามาจากเนี่ยบางบางข้างหลัง
อ่า
อืมเพราะปกติจะทำงานหลังบ้านนะคะก็ดูแลเบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง
ในทุกๆส่วนของทุกคน
จึงมีภาพที่เราเห็นทุกวันนี้
ใช่
ปิดท้องหลังพระ
ปกติก็จะเดินสวยไปสวยมาเฉยๆดูว่าง
เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูเขาน้ำแข็ง ข้างล่าง
คู่กัน
บอส
อืม
อะไรว่าคู่บารมี
ก็คือเราเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดเนาะอย่างบอส
อืม
การ
ถ่าย
บรรยายหรือการอะไร มัน
ไม่ได้สัมภาษณ์
มันโอเค
ท่านเล่าให้ฟัง
เก่งแล้วก็ช่วยทุกคนได้อะไรเงี้ย
มาถ่ายกับลองได้ เออเรียกมาสิ
ข้อ
เรียกมาสิ
เออข้อดีของพวกเราคือเราถนัดไม่เหมือนกัน
มาถ่ายถ่ายรูปกับท่านรองได้
ไอ้มานั่งพูดอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงพูดไม่ได้นะเนี่ย
แต่ถ้าไม่เป็นทางการได้ บอสถ้าไม่เป็นทางการแล้วก็จะ
คุยนั่งคุยเล่น ได้อะไรได้
relax relax สบายสบาย
เล่นที่ไหนมีแต่สาระ
กินข้าว
ลองค่ะน้องๆขอถ่ายรูปด้วยค่ะจากหัวหิน
ทั้งนั้นเลย
ได้ตรงไหน
อ่านั่งตรงนี้ได้เลยเนี่ยนั่งตรงนี้แล้วหันหน้า
อ่านั่งเลย
อ่า
ออกไปโน้นเลย